สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวหูฟังบลูทูธที่ใช้สำหรับฟังเพลงแล้วก็ออกกำลังกายโดยเฉพาะนะครับ ของยี่ห้อ Hakii รุ่น Moon นะครับสำหรับหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ สามารถใช้ได้กับมือถือทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Android สามารถใช้ได้ทั้งฟังเพลงแล้วก็คุยโทรศัพท์ด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันเหงื่อนะครับ IPX5 นะครับสามารถใช้ใส่ออกกำลังกายได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่ามันจะเจ๋งยังไงบ้างนะครับ อันนี้นะครับเป็นกล่องที่ทำหน้าที่เก็บหูฟังนะครับ รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับสีชมพูนะครับ สวยงามมากเลย นี่นะครับ กล่องตัวนี้นะครับก็จะทำหน้าที่เป็น power bank นะครับชาร์จแบตให้กับเจ้าตัวหูฟังได้อีกด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพอร์ต Type C นะครับ fast charge นะครับมีการซ่อนพอร์ตไว้ตรงนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับที่เขาชื่อว่า Moon นะครับ เพราะว่านี่มันดีไซน์เป็นแบบกลมๆนะครับ เหมือนดวงจันทร์นะครับ ดีไซน์ตัวนี้จะออกแนวเป็นแบบเหมือนของผู้หญิงนะครับ เน้นทำมาขายเป็นลูกค้าผู้หญิงเป็นหลักนะครับ เพราะว่ามันสวยมากนี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวมาดูหน้าตาหูฟังกัน อันนี้นะครับก็เป็นหน้าตาหูฟังนะครับ โอเค อันนี้นะครับก็จะเป็นข้างขวานะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นบลูทูธเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ เวอร์ชัน5.1 นะครับ ใช้ชิปนำเข้าจากประเทศอังกฤษนะครับ Qualcomm QCC 3020 นะครับ รองรับ aptX HD อีกด้วยนะครับ อันนี้คือข้างขวา จะบอกว่ามันดีไซน์สวยมากนะครับ อันนี้ รุ่นนี้นะครับก็เป็นระบบสัมผัสนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็น Touch Area นะครับ ใช้สำหรับกดรับสายวางสายหยุดเพลงเล่นเพลงนะครับ อันนี้คือข้างขวานะครับ เดี๋ยวมาดูข้างซ้ายกันนะครับ นี่อันนี้คือข้างซ้ายนะครับ ดีไซน์แบบสวยมากๆนะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้นะครับเวลาดูหนังดู YouTube นะครับ เสียงตรงกับภาพนะครับ หรือว่าเสียงไม่ delay ด้วยนะครับ เวลาคุยโทรศัพท์เนี่ยก็เสียงออกสองข้างนะครับ สามารถใช้คุยโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ รุ่นนี้แล้วก็คุยโทรศัพท์ชัดเจนด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับเพียงแค่หยิบออกมาจากกล่องเนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ เรียกว่าใช้งานง่ายสะดวกสบายมากๆนะครับ โอเคครับ อันนี้นะครับก็คือเจ้าตัว Hakii Moon นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ สำหรับแนวเสียงของเจ้าตัว Hakii Moon ตัวนี้นะครับ ก็คือรุ่นนี้นะครับก็เสียงดีนะครับเบสหนัก โดยเฉพาะเสียงสูงนะครับ รุ่นนี้มีการปรับจูนเสียงสูงให้มันแบบชัดมากนะครับ ก็คือเสียงแบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับ แยกรายละเอียดเสียงเครื่องดนตรีชัดเจนมากๆนะครับ ก็คือเสียงคมมากนะครับ แต่ว่าไม่ได้แบบแหลมจนบาดหูอะไรขนาดนั้นนะครับ ยอมรับเลยว่ารุ่นนี้เสียงสูงเนี่ยแบบชัดมากๆนะครับ เสียงกลางก็โอเคดีนะครับ เบสก็ดีนะครับ มาเป็นลูกๆนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยรุ่นนี้บอกเลยว่าเสียงดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะเสียงสูงเนี่ยดีมากๆ เหมาะสำหรับคนที่ ชอบฟังเพลงที่เป็นแบบเน้นรายละเอียดเสียงนะครับ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเนี่ยรับรองเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับ แล้วก็เสียงเบสก็ยังโอเคดีอีกด้วยนะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ LINE แอดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าสามารถสั่งซื้อได้ในเพจใน Facebook ของผมที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ